ถึงก็เห็นเลย อัดตัวยับอัดตัวอัดตัวไปก่อนครับ เนี่ย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ท่านก็อยู่ในช่อง SoaMerm GAMER นะครับผม นะ ท่าน ดูอยู่นี่ก็ไม่ใช่เกมPUBG หรือ Minecraft อะไรต่างๆนะครับผม อันนี้ ใช่แล้วฮะคุณคิดถูกแล้ว นี่คือเกม Fortnite ครับผม ไม่ใช่ฮะ อันนี้เกม Free Fire นะครับผม มาวันนี้เราก็จะมาเล่น map จัดอันดับนะครับผม นะ เล่นโซโล่เดียว นะ ผมอยู่ rank Silver เองนะครับ ผมจะดัน rank ขึ้นเรื่อยๆเลย โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ขึ้นเครื่องบินแล้วครับผม เครื่องบิน โอเค เข้ามากันแล้วนะครับผม วันนี้ ลงไหนดีเฮ้ย อันนี้โหมดแดนสำหรับบาปนี่นะ นี่ ลงที่เดือดๆเลยนะ ที่เดือดๆ เจอได้นะแบบ อายุโอเคอยู่ได้ชีจีอย่างเงี้ย เจอได้นะ เจอได้นะ ถ้าอัดตัวอัดตัวได้ป่ะอัดตัว เจอได้นะ ถ้าผมอ่ะ ถ้าอัดหัวนะ แบบ ผมอ่ะทีละเม็ดทีละเม็ดเลย หมายถึงผมเนาะเขานะฮะ <laughs> ตบมุกไม่มีใครตบมุกก็ผมคนเดียวเองเลยครับผม ไม่มีใครลงตรงผมเลยนะ เฮ้ยได้อยู่ นะ เอ้ได้เก็บเสียง เฮ้ย กระตุก ค้าง โอ้เมื่อกี้ค้างนะ เป็นอะไรไม่รู้ มือถือผมก็กากนะฮะ ไม่ต้องว่าผมหรอกมือถือผมกากตัวที กากกากช่วงนี้ เดี๋ยว เขายิงกันยังมาวันนะครับผม ผมจะไป โอ้ตายไปแล้วหนึ่ง ผมจะแบบ ไปลัดคิวเขาก่อนนะลัดคิวลัดคิว ไง เอ้ย กระตุกยิบหาย <laughs> ลากหัวไม่ได้เลย เออ เฮ้ย เออ นึกว่าผมแตก โอ้ย เฮ้ เฮ้ เจ้านี่นะ เจอใครไม่เจอ มาเจอผม เป็นไงล่ะฮะ เสียเพชร ไม่ใช่ เสียโซเมิม นะเจอผมเข้าไปก็ ร่วงเหมือนทุกคนอ่ะ ไม่ต้องยอง ทำไมหรออายุโอเคยังแบบ กำนับอะครับน้องๆ ทำไมต้องดึงไปหาอายุโอเคจังวะ ไม่ต้องดึงก็ได้ฮะ แบบ ใครเล่น Free Fire ก็คำนับเบิดอะครับ <laughs> ขี้โมเป็นไงวะ <laughs> เย่ๆมาแล้ว ผมก็อยากพูดเรื่องแบบขอบคุณนะครับผู้ติดตามถึง200คนแล้ว นะตอนนี้ก็ประมาณ215นี่แหละ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่กดติดตามอยู่กับผมมายาวๆนะครับ เอ้ยใช้เสียงน่ารักไม่ได้ ต้องขอบคุณนะไอ้พวกเวนนะแบบนี้สิวะ โอเค โอ้ เหรียญเยอะ เหรียญเอาไม่ตั้งเยอะแยะ ไอโว6ลูก เชด เจอใครก็ทายวงก็แบบ ชนะใสๆอะครับแบบนี้ ใสๆแน่นอน ว่าละ ได้ยินเสียงตีน ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว ใช่ไหม เอ๊ะไม่มีใครอยู่บนเลยนี่ เอา แล้วตะกี้ใครยิงผมอะ What หรือเขาออกไปแล้ว กระโดดหนีออกไปแล้ว What the fuck ขึ้นมาแล้วตรงนี้ไม่มีคน ไม่มีคน เอา แล้วใครเป็นคนยิงกูวะ ไอ้เอเคดักก้อนใจ เอเคดักก้อนโอวะ <laughs> ต้องแบบ ขิงนิดนึงอะครับ สุ่มได้9เพชรเนาะ สุ่มได้9เพชร ก็ไม่มีตังเติมอะนะ เหมือนได้ยินเสียงเท้าแฮะ แต่แบบ ก็ไม่ได้ยิน ตะกี้ใครยิงผมอะ อย่าให้รู้นะ ว่าใครยิงกู ก็ ไว้อาลัยกับน้าค่อมที่จากไปแล้วจากบนสวรรค์นะครับ ผมคิดถึงน้าค่อมมากๆนะครับ ที่ สร้างเสียงหัวเราะให้ ทางกับผมฝั่งลาวด้วยนะครับผม ขอบคุณน้าค่อมนะ ไป ที่ ไป ไม่ดราม่านะ ไม่ดราม่า โอเค เอาไหม ไม่ดราม่า ไม่ดราม่า มา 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 เล่นเกมแบบ คนใช่ไหม โอ้ นึกว่าคน หลอนไปแล้ว ตะกี้นึกว่าคน อุตส่าห์แบบตกใจเลย ปลอบ เดี๋ยวขอซื้อเกราะ เกราะ 3 นะ เกราะ 3 ด้วย แล้วก็ ซื้ออะไร ไอวอล ครับ เรียนหมด <laughs> เรียนหมดฮะ แล้วก็ซื้ออะไรต่อ ซื้ออะไรไหม ไม่ซื้อดีกว่า โอ้ ไอวอล 17 ลูก ทำเป็นเล่นนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห นี่ไงเจอละ โอ้ย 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 ถ้าที่ผมมินคิดนะ ประสบการณ์ที่ผมเคยเรียน PUBG มาแล้ว ตรงนี้น่าจะมีคนดักอยู่สะพาน แล้วก็ เตรียมดักยิงรอเลย งั้นฮะ ขึ้นนี่สิครับผม คือผมขึ้นนี่แล้วก็ รอนะฮะ ว่าเขาดักไหม รอ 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 มีไหม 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 ไม่มี ไม่มีฮะ ไม่มีฮะ ลงก่อน โอ้ย อีก โอ้โห เกือบแตก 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 เลือดลดครึ่งหลอดให้ตาย ทำไมไม่มีคนจังแฮะ อุตส่าห์ของฟูลแล้วเนี่ย ของฟูล ของฟูล พูดถึงก็เห็นเลย อัดตัวยับ อัดตัว อัดตัวไปก่อนครับ เนี่ย ท่า โตะ โตะ เอว โตะ โตะ เอว อ่ะ เหยียด หยามเกิน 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 ตอนนี้ ผมอัดตัวไปก่อน ราชาอัดตัว มีใครอัดตัวเยอะกว่าผมไหม ถ้ามีคอมเมนต์มาครับท่านผู้ชม คนอัดตัว อัดตัวเยอะกว่าผมอะ มีไหม มีไหม เฮ้ย มีคนเปล่า นี่โดน ดูหน่อยสิ โอ้โห ข้างหน้า ในบ้าน ในบ้านสีแดง นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้โห เจอคน เจอคนว่ะ ตึงนะ นี่ตึงนะ โอ้ เกือบแตก เกือบแตก ท่านผู้ชม เกือบแตก ตะกี้มันเกือบแตกนะ โอ้ ตะกี้ยิงบอท สัตว์ นึกว่าคน กระตุกจังวะ เฮ้ย แตกครับท่านผู้ชม โอ้โห ลูกซอง กดไลค์ให้ไปทีหนึ่งครับผม นะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย โอเค ไว้เจอกันหน้า บาย